เมื่อชาติที่แล้วเราคือไป๋แจนนี่ เราเกิดในบ้านเล็กๆ จนๆหลังหนึ่ง และตอนนี้อาหารก็หมดแล้ว เพราะว่า
ไป๋แจนนี่ มาชิมแกงเขียวหวานสูตรใหม่ของป้าเร็ว
หยุดเอาวัตถุดิบไปทำแกงเขียวหวานสักทีไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว เรากับป้าเลยต้องออกเดินทางหาอาหารกันในป่า แต่ป้าก็ดันพลัดตกบ่อน้ำไป
อ้าวป้า
แล้วจู่ๆก็มีเทพธิดาปรากฏตัวมานี่หว่า
มา มามาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่กลับบ้าน
ข้าคือเทพธิดาต่างหากก็นักแสดงมันไม่พอ ป้าที่เจ้าทำตกลงไปคือป้าคนไหน
เออไม่ใช่ทั้งคู่
ดีมากไป๋แจนนี่ เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ข้าจะมอบให้ทั้งป้าสีเงินและป้าสีทอง
ไม่เอา
แล้วเราก็เดินหาอาหารต่ออย่างหิวโหยกระทั่งมีเทพองค์หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา
จน โอ้โหเห็นแก่เจ้าที่เป็นคนดีข้าจะมอบพรแห่งอาหารให้แก่เจ้า
จะได้กินข้าวสักที
โอ้มลึกกึกกึกผนึกกำลังคุ้มกับไลน์แมน
โฆษณานี่หว่า
ลดเพิ่ม ยี่สิบห้า บาท ทุกๆ สองร้อยห้าสิบบาท กดจุดคุ้มทุกโปรใส่โค้ดลดเพิ่มได้อีก รีบไปสั่งกันนะจ๊ะ
ไหนอะอาหาร
จริงด้วยข้ากดสั่งไลน์แมนให้แป๊บ
ไม่ได้มีพลังวิเศษหรอกเหรอเนี่ย แล้วเราก็รีบกลับบ้านไปด้วยความดีใจ ในที่สุดก็จะได้กินข้าวสักที
เอาไป๋แจนนี่ก็มาแล้วเหรอป้าทุกคนเพิ่งกินอาหารเสร็จกันพอดีเลย แต่ก็ยังมีน้ำปั่นของม้าเจ้าเอาไปกินแล้วกันนะ ไป๋แจนนี่หยุดนะไปเจนนี่อย่าทำร้ายลูลู
บ้าไปแล้ว ลูลูนี้ออกมาเร็ว แล้วเรื่องราวเก่าๆก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ